สบายดีพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวพรพอกะเทิน มาตามนัดหมายพี่น้องตามเวลานัดหมาย ตอนนี้ก็ตะเว็นใกล้สิค่ำแล้วพี่น้อง พอดีมื้อนี้บ่าวพรได้ หลอดไฟไต่แมงซ้อนมามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรว่าสิมาเฮ็ด เฮ็ดหม้องไต่แมงซ้อนนั่นแหละพี่น้อง ไปพี่น้อง บ่ต้องว่าหลายเนาะพี่น้องมันสิค่ำเนี่ยไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้อง บ่าวพรก็ไล่กระมังผสมปูนมาพี่น้อง ใส่น้ำมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สิเป็นหลอดไฟ อันนั้นก็สิเป็นดัก อะ ว่าสิ มีอยู่บ่ทางบ่าวพรพี่น้องแมงซ้อน คันสิขุดหลุมมันก็ยากพี่น้องทางบ่าวพรโอ้ยดินมันแข็งพี่น้องมันบ่คือดินกลางนาบ้านเฮาพี่น้อง นี่ นี่แหละทำเลก็สิประมาณนี้พี่น้อง ทำเลวางบ่าวพรสิ เปิดไฟล่อแมงซ้อนมื้อแลงนี่พี่น้อง อ่ะจังไดก็ติดตามรับชมไปนำกันพี่น้อง ว่าบ่าวพรสิเฮ็ดมารูปแบบไรเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวพรสิเฮ็ดริมน้ำเลยพี่น้อง อ่าพี่น้องวันนี้ เป็นอันว่าแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่หนังกลางแปลงบ่าวพร ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บัดคำบ่าวพรก็สิเอาหลอดไฟมาเสริมอยู่ดอกพี่น้องวางนี่ วางวางกลางอีกจักลวงพี่น้องหลอดป้อม ให้มันสว่าง นี่พี่น้อง ฮะ พี่ๆน้าๆท่านใดเนาะ เคยเฮ็ดเคยนี่ก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อพี่น้องว่าสูตรไรมันเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวพรนี่สิลองเบิ่งสูตรนี้ก่อนพี่น้อง นี่ มันง่ายแน่บ่าวพรว่าการสิขุดนี่ก็โอ้ยากอยู่ได้พี่น้องเอ้ย บ่าวพรก็เลยลองเบิ่งสูตรนี้ก่อน นี่กะละมัง สิมาลองล่อเบิ่งแมงซ้อนพี่น้อง แมงซ้อนหลายอยู่ได้ทางบ่าวพร ตามเห็นมันมาตอมไฟพี่น้อง คือสิมีคือสิมีโตอยู่ จังไดก็ถ่ารุ่นถ่าส้มไปนำกันเด้อพี่น้องมื้อแลงนี่ อ่ะมื้อแลงจังพ้อกันไหมพี่น้อง บ่าวพรบัดมา ไต่ไฟเบิ่งพุ่นเนี่ยพี่น้องว่าสิมีโตอยู่บ่ก็จังมาลุ้นกันใหม่พี่น้อง ตะเว้นก็ตกดินเนี่ยบัด
นี่อะไรนี่นี่
กราบสบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ไล่เวลาเลยพี่น้อง เวลาก็ประมาณสองทุ่ม ตอนนี้สิพาพี่น้องไป ยามเบิ่งกับดักที่บ่าวพร เฮ็ดไว้บางแลงเนี่ยพี่น้อง พุ่นแหละไปทางพูนที่มีแสงไฟแวบๆอยู่พุ่นพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งไปส้มนำกันบัดนี้ พ้อกันอยู่ไม้พุ่นเลยพี่น้อง มาฮอดได้พี่น้องวันนี้ โอ้แม่หวานเพิ่น งุ่มใหญ่เลยพี่น้องบัดนี้ นี่อยู่วะ โอ้พี่น้องนี่นี่มันบินมาตก ตกลงนี่พี่น้อง โอ้มีอยู่เด้อพี่น้อง บ่ได้เอาน้ำใส่ซะมื้อนี้ โอ้มันก็บินออกคืนมาแล้ว
เอามาใส่สี อืมใส่
นี่พี่น้องได้แล้วห้าโต๊ะ มาเบิ่งอยู่ในอันนี้พี่น้อง อยู่ในกะละมังนี่สิ มีจักโต๊ะ ไหนอะ โอ้มีอยู่เด้อ มีอยู่มีอยู่พี่น้อง นี่มาเบิ่งทางหลังนี่ โอ้พี่น้องโอ้ยแต่แมงอันนั้นหลายอีหลีพี่น้อง
บ่แม่นบ่อนข้างในเองจั่งสิว่า
นี่พี่น้อง โอ้ถือว่าไล่ผลอยู่ได้พี่น้อง
มื้ออื่นก็ไปไต่
นี่บ่าวพรไต่อยู่ข้างนอกมัน ใกล้ถนนหลายพี่น้องถ้าเข้าไปข้างในสิได้อยู่ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องเสียงเหรอเพลงพี่สามหน่อยพี่น้อง มาพี่น้อง เก็บกันเลยวันนี้
มาเลย
เอาน้ำใส่จังหน่อย
โอ้ยว่าว่าให้มันขาย เอาหญ้าปก
เออเอาหญ้าเนาะใส่เนาะ หญ้ามันไปพี่น้องบ่ได้เอาฟ้า อัดกระปุงกับ ให้มันบินออกขึ้น ให้เอาหญ้าใส่ ให้มันสดอยู่ในนี่พี่น้อง โอ้ยไหลแนวแซ่บเลยได้นี่พี่น้องเอ้ย นี่แม่นบ่ บ่าวพรสิเก็บเอาอยู่ในกะละมังพี่น้อง อย่ามันบินออกซ้ำแจง บ่าวพรก็ว่าสิไต่ไว้หมดคืนนะพี่น้อง โอ้แม่นเอาของมาเนาะ แม่นเอาของพอดีเลย บ่ได้เอากับของมาใส่ โอ้พี่น้องนี่ สองตัวสามตัว หลายตัวเติบได้นี่พี่น้อง มาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ไปจ้ะ เมิดแต่บ่โอ้คือเมิดไว้แท้ <laughs> โอ้เห็นแมงไม้น้อยๆหลายขนาดพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ ไหลพ่อแจวอยู่บ่พี่น้องเอ้ย อ่ะว่าพ่อนก็ว่าสิถาจะข้าวพี่น้องเบิ่ง ถามันมาต่ำอีก นี่พี่น้อง มาบ่ทัน แม่บ้านเพิ่นขัวแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องหลังจากสรุปตอนเช้า ก็ไล่ซ้ำนี้พี่น้อง โอ้หลายเติบอยู่พี่น้องพอกินอยู่ เทื่อแรกแหกมานพี่น้องของปี ขัวแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องแม่บ้านเพิ่นจัดแต่ แม่งจิ้งดีดก็มีพี่น้อง อืม นี่พี่น้องผลงานบ่าวพร โอ้มาแม่บ้านแม่บ้านเพิ่นก็ขัวเรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งบ่าวพรสิลองซิม อืม โอ้มันพี่น้อง มีแต่แมงซ้อนแม่ไข่พี่น้อง อืม โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ขัวแมงซ้อนพี่น้อง แบบนี้มื้อแลงนี่ ต้องไปอีกได้พี่น้องว่าพ่อนะ บ่พลาดแน่นอน มันจิ้งดีดก็มี อืมแห้งไข่แมงจิ้งดีด พี่น้องขัวแมงซ้อน ฮะพี่น้องวันนี้ สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อเด้อพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนที่เขามาเบิ่งมาส้ม เขามากดติดตามเป็นกำลังใจให้นะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ต้องไปแก้มืออีกแน่นอน สบายดี